คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์แบบง่ายๆที่เป็นพื้นฐานก่อนนะคะ ยกตัวอย่าง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มีค่าเท่าใด เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละแบบนี้ให้ทุกคนเปลี่ยนให้เขาเป็นเศษส่วนนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน สมมุติสามเหลี่ยมเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สามเหลี่ยมเป็นตัวเลขหนึ่งตัวเนาะ หรือว่าร้อยละสามเหลี่ยมนะคะ ก็จะเท่ากับ เศษสามเหลี่ยมส่วนด้วยหนึ่งร้อยเขียนเหมือนกันนะคะ หรือว่า ร้อยละสามเหลี่ยมก็เขียนให้เป็นเศษส่วนได้เท่านี้นะ เราจะเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นเศษส่วนก่อนนะคะ และเหมือนที่เราเคยเรียนมาเนาะ คำว่าของตรงนี้ก็เปรียบเสมือนกับเครื่องหมายคูณนั่นเองนะคะ มาเราจะเปลี่ยนข้อความตรงนี้ให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เท่ากับเศษสิบหกเนาะ สิบหกก็เหมือนสามเหลี่ยมตัวนี้นะคะ ตัวส่วนเท่ากับหนึ่งร้อย ของให้เป็นเครื่องหมายคูณ คูณอะไรล่ะ ก็คูณจำนวนนับตรงนี้เลยนะคะ คือคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เข้าสู่การตัดทอนนะคะ คือวิธีการตัดทอนจริงๆไม่ได้กำหนดตายตัวนะว่าเราจะต้องตัดตัวนี้ก่อนเท่านั้น อันนี้แล้วแต่คนถนัด เห็นตรงนี้ลงท้ายด้วยห้ากับศูนย์ เราอาจจะเริ่มต้นง่ายๆด้วยแม่ห้าก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครท่องสูตรคูณคล่อง ก็อาจจะได้เปรียบเนาะ เพราะว่าเห็นหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เราก็มองไปถึงแม่ยี่สิบห้าเลยนะคะ ยี่สิบห้า ห้า ได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สี่ ได้หนึ่งร้อย คือถ้าเราได้เปรียบเนี่ย เราตัดแค่ทีเดียวเลยตรงเนี้ย แต่ถ้าเราเริ่มที่แม่ห้าเนี่ย อาจจะต้องตัดหลายครั้งมากกว่า ก็ยังมีจำนวนที่ตัดทอนได้อีก เห็นสี่และสิบหก เราก็ใช้แม่สี่เนาะ สี่ หนึ่ง สี่ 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 สิบหก เหลือสี่ เหลือห้า เหลือหนึ่ง ตรงนี้ไม่สามารถตัดทอนได้แล้ว เราก็นำสี่คูณห้าเลยค่ะ ได้เท่ากับยี่สิบ ข้อนี้ตัวอย่างที่หนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ร้อยละแปดเปลี่ยนเขาให้เป็นเศษส่วนก็เหมือนกับร้อยละสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ เปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนก็ได้ เศษสามเหลี่ยมคือเศษแปดตัวส่วนจะเป็นหนึ่งร้อยเศษแปดส่วนหนึ่งร้อยคำว่าของก็เปรียบเสมือนเครื่องหมายคูณนะคะ ก็คูณกับจำนวนนับตัวนี้คือห้าสิบเท่ากับห้าสิบเข้าสู่กระบวนการการตัดทอนถ้าเราท่องสูตรคูณคล่องใช้แม่ห้าสิบเลยนะคะ ห้าสิบ หนึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ สอง ได้หนึ่งร้อยแล้วเราก็ใช้แม่สองไปหารสองและไปหารแปดนะ สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปด เหลือสี่ หนึ่ง หนึ่ง ไม่สามารถตัดทอนได้แล้ว เราก็สี่คูณหนึ่งได้เท่ากับสี่ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์แบบง่ายๆแบบเด็กๆเลยนะคะ